สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ จากเว็บกันขโมยรถ .com วันนี้วันที่ 10 ธันวา 2555 เนาะ วันนี้มาติดKSR ใหม่ new เนาะสีเขียว นี่ใส่รถยนต์มาติดเลยนะครับ ไมล์รถอยู่ที่ 337 กิโลเนาะ สตาร์ทมือนะครับ ตามที่โจรขโมยกันนะครับ เขาจะใช้เหล็กแหลมๆเนาะแทงที่รูกุญแจ แทงปุ๊บบิดรูกุญแจมันจะพังเขาเลยสตาร์ทรถหนีไปเนาะ สตาร์ทหนีไป ดังนั้นผู้ผลิตเขาเลยพวก Honda เลยทำที่ปิดรูกุญแจแม่เหล็กมา เพื่อป้องกันโจรมาตอกเนาะแต่ตอนนี้กันไม่ได้ละโจรแม่เหล็กไปเองเปิดได้หมดขโมยได้หมดละเดี๋ยวจะมาโชว์กันขโมยผมนะครับ ขโมยผม กดล็อกปิดเสียงได้นะครับ กดล็อกสองครั้ง ถ้าใครโดนรถนะครับ รถจะไม่ร้องเนาะจะไม่รบกวนชาวบ้าน ฝนตกฟ้าร้องอะไรก็จะไม่ร้องเนาะ การขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้าก็พังเนาะของผมจะไม่ จะ ผมรถขี่รถตากฝนฟ้าร้องอะไรก็จะร้องของผมจะไม่ร้อง ของผมจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมุตินี่กุญแจผีนะครับ แทงเข้าไป เดี๋ยวผมแทงแล้วบิดพร้อมสตาร์ทให้ดูเนาะแทงปุ๊บ บิดปุ๊บ สตาร์ทไม่ติดนะครับ กลับก็ไม่หยุด จะหยุดต่อเมื่อปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้น แต่การขโมยผมพิเศษกับชาวบ้านคือกันน้ำนะขี่รถตากฝนได้เลย แต่ขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้าก็พังแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาสั่งสตาร์ทที่รีโมทกันดูนะครับ กดปุ่มสตาร์ทนี้สองครั้งครับ ตึ๊กตึ๊ก ติดเลยนะครับใหม่เลยเนาะ ป้ายยังไม่ได้ ถ้าจะดับเครื่องก็กดปุ่มปลดล็อกนะครับ ถ้าสมมุติมีโจร น้องลองเปิดกุญแจกันเหรอ มีโจรใช้กุญแจผี เราลืมล็อกรถเนาะมีโจรใช้กุญแจผีเปิด แล้วก็สตาร์ทรถ สตาร์ทรถไปปุ๊บเราเห็นพอดีว่ามันขโมยรถเราไปเนาะระยะ100 เมตร ให้เรากดปุ่มปลดล็อกที่รีโมทรถจะดับเองนะครับ เราก็ตามมารถมาเดี๋ยวกดให้ดู โอเคกันขโมยราคา1,200นะครับ ก็ใครอยากตั้งก็เว็บไซต์ผมนะ www.กันขโมยรถ.com เบอร์โทรผม 0909536466 นะครับรับประกันให้1 ปีนะครับ แถมรีโมท2ตัว โอเคครับครับ